วันนี้พามาชมดอกไม้สวยๆกันนะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร ยายรุนก็ไม่รู้จักชื่อ สวยมากเลย น้องม่อนก็มาดูด้วยนะครับ พาน้องม่อนมาเที่ยว ตรงนี้รู้แล้วว่าดอกม่วงคาม แต่อันนี้มันไม่คามแล้วมันเป็นสีขาวไปแล้ว มันโรย มันบานนาน กลายเป็นดอกม่วงขาว แต่ต้นนี้ ไม่รู้ว่าดอกอะไรสีสวย กลิ่นหอมเหมือน ลีดาวลีลาวดี สวยงาม มาเยี่ยมชมบ้านยายรุน เช้าๆพาน้องม่อนออกมาเดินเล่น น้องแซลมอน อันนี้คือดอกอะไร ดอกพุด ดอกพุดใหญ่เหรอ ดอกพุดกำลังตุมอยู่ ดอกตุ้มตุ้ม ตรงนู้นเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าต้นใหญ่ อยู่ข้างถนน ชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ หมู่บ้าน ชมบรรยากาศหมู่บ้าน ถนนหน้าถนน น้องกระมอนกระมอน ไปไหนมา
ไปไปเป็ดหมา
ซื้อยัง
เออไอ้ม่อน ม่อนทำอย่างม่อน
ได้ถ่ายแห้งยัง
ไถ่แล้วแล้วแล้วนะนี่มันไถ่กันแล้ว
ยัง
ได้แล้วนะมันไถ่กันแล้ววันเนี้ย
รถมารถมาลูกรถมา ออกมาชมดอกสวยๆกันนะคะเนี่ยดอกเฟื่องฟ้าต้นใหญ่ ดอกเฟื่องฟ้า ต้นใหญ่ๆ พาชมท้องไร่ท้องนานะคะ อันนี้ต้นดอกแค ต้นดอกแค เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีกินเยอะแยะ ต้นหลังบ้านยายเงินก็มีหนึ่งต้น ดอกแคปักเบอร์ดอกแคจิ้มน้ำพริก และแกงก็ได้ เนี่ยเห็นรถไม่ได้เลยนะ น้องม่อนเห็นรถไม่ได้เลย จะเป็นหมาไล่รถเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เห็นรถแล้วจะวิ่ง น้องม่อนจะเป็นหมาไล่รถ